เดี๋ยววันนี้เจ๊จะทำกล้วยทับ เนื่องจากว่ามี พนักงานเขาเอากล้วยมาฝาก ซึ่งมันเยอะมาก แล้วก็ไม่เคยทำ แต่ว่าเคยแต่กิน เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าทำยังไง แต่ว่าเจ๊ก็ดูสูตรจาก YouTube นั่นแหละ แล้วมาลองทำกัน ไปดูกันจ้ะ อันนี้คือกล้วยนะคะ สีประมาณนี้ เห็นไหมยังไม่สุกดี เราก็จะมาปอกเปลือกแล้วก็ใส่ถาด แล้วเราก็จะอบที่ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณ สี่สิบ นาที เราก็เอามีดตัดเพราะว่ามันยังแก่อยู่ใช่ไหมเอามีดตัดอย่างนี้ แล้วก็ ปอกมันนิดนึง เอามีดตัวอีกตัวฉีกมัน มือก็จะเหนียวกาว แล้วเราก็จะฉีกเปลือกกล้วย แล้วก็ปอกแล้วก็ใส่ลงไปในถาดแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าอบ อันนี้จริงๆก็เกือบจะสุกมากเลยนะ เห็นปะเราก็จะได้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าไปอบนะจ๊ะ
พอเราได้เต็มถาดเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปอบในเตาของเรา เตาเราก็เตรียมไฟไว้แล้ว ก็คือวอร์มเตาไว้แล้ว แล้วเราก็จะใช้ไฟที่ร้อย ห้าสิบ แล้วก็เลือกที่ไฟบนล่าง แต่ถ้าใครมีเตาถ่านก็อบเตาถ่านก็ได้ นี่เราก็จะใส่ให้ระวังมือด้วยนะ เตามันร้อนแล้ว นี่ แล้วก็อบ สี่สิบ นาที แล้วเราก็ดูตรงนี้ ประมาณ สี่สิบ นาที แล้วมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็น
อันนี้ก็คือกล้วยนะคะที่อบเสร็จแล้วเนาะ นี่ เราก็จะพักไว้แล้วเดี๋ยวเราไปทำ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำ
น้ำราดกันเลย
น้ำราดกล้วยกันนะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลลงไปในหม้อ ใช้ไฟอ่อนที่สุดเท่าที่เรามีเลยนะคะ อันนี้ก็คือใส่น้ำตาลปี๊บสามช้อน แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายของเราตวงไว้แล้ว อันนี้นะคะ สามช้อนเหมือนกัน ใส่แล้วก็คนให้มันค่อยๆละลาย อ่า แล้วเราก็จะใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ กะทิ ยี่ห้อนี้นะคะ อร่อยดีหัวกะทิ เราใช้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิ มิลลิลิตรนะคะ มิล เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆคนจนกว่ามันจะเหนียวเหนียว ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ เราต้องการให้มันมีความละลายขึ้นนะคะ ร้อนไหมเปลี่ยนทัพพีไหม
แขน น้ำตาลมันติดอยู่
ตอนนี้มันยังเป็นน้ำใสๆ เราจะให้กะทิมันค่อยๆแบบแตกตัวแล้วระเหยแล้วจะเกิดความเหนียวข้นแล้วก็สีมันจะอ่อนออก สีออกจะน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ใช้อะไรอะ เราก็เปลี่ยนไซส์นะคะ เราใช้ทับใช้ นะแล้วก็คน ให้มันเคี่ยว ให้มันเกิดความเหนียวข้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้น้ำตาลละลาย หืมแต่เขาบอกให้มันมันไฟอ่อนอ่ะ ในคลิปเขาบอกใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าเขาต้องการให้มัน ให้กะทิทำงานเขาบอกอย่างนี้ เขาไม่ให้เราใจร้อนมา <laughs> เขาให้เราใจเย็นๆแล้วขนมหวานมันจะหวานอร่อยนะจ๊ะ อืม คนแล้วมันก็จะเป็นสีเหมือนที่เขาราดกันบน กล้วยเฮ้ยมีกลิ่นหอมด้วย เขาบอกว่ามันมีกลิ่นหอมลอยขึ้นมาด้วยแต่ว่ามันยังไม่เป็นเหนียวเส้นเดี๋ยวรอให้มันเป็นเหนียวแบบเขาเรียกอะไรอะ กะทิแตกมันหายระเหยไม่รู้อะเดี๋ยวดูความ น้ำยังไม่เหนียวรอให้น้ำมันเหนียวก่อน
แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ นี่นะคะเริ่มมีความเหนียวเหนียวขึ้นมาแล้วนะคะนี่มีความเหนียวเหนียวขึ้นแล้วอ่ะ ใส่เกลือมาอ่ะ
แล้วเราก็จะปรุงให้มันมีความเค็มๆหน่อยนะคะเราก็จะใส่เกลือแค่ปลายช้อนแค่ปลายช้อนอย่างนี้ พอ เพราะว่ามันจะได้มีความแค่เค็มกิ๊บๆอ่ะแล้วเราก็จะปิดไฟ เพราะว่ามันเริ่มเคี่ยวหรือยัง เดี๋ยวเราจะปิดไฟเพราะว่าเราให้มันเหนียวข้นขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำเชื่อมแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเซตตัวนะคะเราปิดไฟแล้วแล้วให้มันอยู่ในหม้อไปก่อนเซตตัวเดี๋ยวเราไป หนีบกล้วยกันดีกว่าใช้วิธีของเราไปไปดูวิธีหนีบกล้วยของเรากันดีกว่า
แล้วเราก็จะเอากล้วยนะคะ มาวางตรงนี้เนาะ คีบก่อน ทดสอบนะคะเราทดสอบเราก็จะเอากล้วยที่เราอบแล้วมาวาง เอาวางสักสองลูก เสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาเขียงไซส์เล็กกว่านี้นิดนึงวางลงไปแล้วก็กด กด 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 ให้กล้วยมันแบนๆเราก็ไม่รู้ว่ามันจะแบนแค่ไหนนะแต่เราก็ใช้วิธีนี้กด โน้มเต็มที่ คิดว่าเราซิทอัพนี่กล้วยแล้วก็แบนแล้วนะคะ
อันนี้เป็นเขียง สองอันนี้เป็นเขียง ฉะนั้นมันก็สะอาดอยู่แล้วเพราะเราใช้ประจำอ่าเราก็จะได้กล้วยแบนเรียบร้อยนะคะอ่ากล้วยแบนนะเราก็เขียงเราไปพักไว้ก่อน เราก็จะหยิบคีบให้ดูนะคะว่ากล้วยของเราแบนแล้วจ้า ตามนี้เลยนะคะเออโอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะบี้แบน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 อย่างนี้ใส่จานไว้ก่อน และพอจะมีคนกินเราก็จะเอากรรไกรตัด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 นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราหั่นของเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาดูน้ำเชื่อมของเรา น้ำราดของเรานี้แบบข้นเรียบร้อย แล้วก็นี่คือกล้วยที่เราทับแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำราดเลย ราดแบบนี้เลยนะคะ ราดลงไปให้ทั่วกล้วยของเราเลยนะคะ ชอบหวานมากก็ราดมาก ชอบหวานน้อยก็ราดน้อย หรือจะใส่กล้วยน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
Okay.
กล้วยทับของเรา ก็ฝากติดตามเจี๊ยบเข้าครัว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีอะไรมานำเสนออีกนะคะอ๋ออย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ